ตัวเล็กเหรอครับ ตอนนี้
โตละ
เพิ่ง2 ขวบครับ
เออ
<laughs> ใช่
เริ่มซนเริ่มดื้อยังคะ
น่ารักขึ้นเยอะครับหมายถึงว่ายิ่งโตยิ่งขี้อ้อนครับ
อ๋อเหรอ
ยิ่งโตยิ่งแบบว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยครับ
อ๋อ
คือเขาเริ่มพูดเก่งขึ้นแบบ พัฒนาขึ้นทุกวันเลยครับอย่างเมื่อเช้าตื่นมาก็บอกว่าป๊าป๊า
เออ อืม
ป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมอะไรเงี้ยเราจะออกมาทำงานใช่ไหมครับแต่งตัวกำลังจะออกมาทำงานป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมแบบชี้อย่างเงี้ยนะป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมบอกป๊าป๊าต้องไปทำงานลูก
เออเออ เออ
ป๊าป๊าอยู่กับลินนาดีกว่านะ
เออ
เงี้ยพูดอย่างเงี้ยอยู่กับลินนาเถอะอะไรเงี้ยเหมือนแบบอยู่เล่นกับลินนาเถอะอะไรเงี้ยผมก็แบบอุ้ย
เออเออ มันก็ใจบางใจเหลวเนาะ
ใจวางใจเหลวแล้วก็แบบว่า เฮ้ยต้องไปทำงานแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ารีบกลับมานะอะไรเงี้ย
เออ
ก็จะแบบว่ามีบ่นกับอาหลีเหมือนกันครับว่า
เออ
เนี่ยเบฟแบบบางวันเนี่ยออกมาทำงานแบบเราไปทำงานทั้งวันเลยแล้วก็ดูดิลูกก็น่ารักลูกก็ต้องการความรักต้องการเวลาจากเราแต่เราก็จำเป็นต้องทำงานอะไรเงี้ย
เออ
เหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยแบบ ไม่ทำได้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> อยู่กับลูกได้ไหมอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ไม่ได้อีกก็ต้องหาเงินเข้าบ้านเออ
ก็ไม่ได้ครับเพราะยังไงก็เพื่อเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็พยายาม
เออ
balance ให้มากที่สุด
จริงๆแล้วเราแพ้ลูกอ้อนไหมคะพอเจอลูกสาวเราโตขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหอ้อนขนาดเนี้ย
โอ้แพ้ แพ้ครับแพ้อยู่แล้วคือ
เออ
ลูกอ้อนสำหรับผมมันอาจจะไม่ใช่การที่แบบเด็กคนหนึ่งอ้อนเราหรอกแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่า
เออ
ลูกเวลาเขาแสดงความรู้สึกอะไรของเขาอะครับเราจะเห็นมุมมองอย่างหนึ่งว่าลูกโลกทั้งใบของลูกนะตอนเนี้ยคือพ่อแม่ครับ
อืม เออ
แล้วเวลาที่เราไม่ได้อยู่อะ
ค่ะ
มันคืออาจจะเว้าแหว่ง
อ่า
แต่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากหรอกเพราะว่าปู่ย่าตายายก็รักเขาเขาก็คอยเลี้ยงดูหรือแม่เขาหรืออาหลีเองที่แบบอยู่กับลูกก็แบบเต็ม100%เราสลับกันอย่างนี้อยู่ตลอดในช่วงเริ่มทำงานกันนะครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นความแบบ ใจบางของเราเองแหละที่บางครั้งเราก็รู้สึกผิดว่าแบบอุ๊ยแบบไม่มีเวลามากอะไรอย่างเงี้ยกลับไปก็พยายามแบบกอดพยายามคุยพยายามรับฟังพยายามแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเขาให้มากที่สุดครับ
คือถ้าอยู่บ้านก็คือให้ลูกเลยเต็มที่
เต็มที่เลยครับคือผมอะเป็นทุกวันนี้เลิกงานคือกลับบ้าน
อืม
อยู่แล้วเลยครับ เลิกงานกลับบ้านไปอยู่กับลูกไปใช้เวลากับลูกกับภรรยา